เห็นอยู่บ่ สามอย อ่าโตพี่น้องเฮ้ยลองรอยการเป็นอยู่ยังคือเก่าอยู่บ่
อยู่คือเก่า
โอ้เสื้อผ้าหน้าเพเรายังอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ บ่เห็นหยังเลยบาดนี้ อ้ายตายตายตายหักแต่ว่าเสื้อผ้าหน้าเพแล้ว บางลงเนาะ อ่าเก็บซีเมนต์ส่วนลายเนี่ยเอาไปแล้วพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีเด้อเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบ้อสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ เอาพบพ้อกันกับบ่าวจันอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ อ่ากะบรรยากาศตอน บ่ายๆพี่น้องเนาะ เอาอากาศดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ลมเย็นจ้อยๆพี่น้องเอ้ยอ่าตอนนี้เนาะบ่าวจันพาพี่พาน้อง มาพี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอยู่หวกหนองคลองบึงอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเป็นใส่ไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเห็นภาพแบบนี้ นอกจากมุงพักอาศัยของ น้องปูปลาหน้าน้ำหรือว่าน้องวาสนาเพิ่นเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยยายเพ็ญมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่าวจันกะ มาตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี หลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหลังจากที่บ่าวจัน ได้มาแจ้งน้องเพิ่นมื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยว่าสิพาน้องเพิ่นนั้น ไปทำไปเฮียนเนาะกลับไปสู่ ผู้แหละว่าซั่นพี่น้องเอ้ยบ่งแม่เพิ่นจะซื้อที่ซื้อดินให้ผู้แหละเนาะ แต่ว่าบัดเงียบหายไปเลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าก็มีหลายคู่หลายคนอยู่เนาะอ่าเข้าใจทางบ่าวจันแต่ก็บ่เข้าใจนำแน่ พี่น้องเอ้ย อ่ากะส่วนตัวของบ่าวจันนี่รู้สึกว่า ตัดสินใจถูกแล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นไปยังไปแล้วก็ มันสิอันนึงอันเนือดไปหลายว่าซั่นพี่น้อง <laughs> แล้วก็มีหลายคนอีกพี่น้องเอ้ยเนาะอยากให้บ่าวจันนั้น มา แจ้งน้องเพิ่นเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจังไดน้องเพิ่นสิว่าหาว่า ไปตัวไปต้มเพิ่นเนาะอ่ายันน้องเพิ่นคล้องว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่าก็แม่นอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า หลังจากที่บ่าวจันมาแจ้งเล่าแล้วก็บ่ได้ติดต่อหาเราเลยเลยพี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่าบ่มีเนาะบ่มีเบอร์บ่มีโทรศัพท์เรา บ่มีเบอร์โทรเพิ่นโทรหากะสิแม่นสัญญาณบ่มีพี่น้องเอ้ยมิดจีรีอยู่เนาะ อ่ากะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยตั้งมุกตั้งใจ เข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งเนาะแล้วก็สิมา แจ้งน้องเพิ่นแล้วก็อธิบายให้น้องปูปลาแนะนำเพิ่นเข้าใจพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็สิบ่ให้คองคอยท่า พวกเฮาเนาะพี่น้องเนาะอ่า กะบ่ได้ป้าบ่ได้ทิ่มน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะกะบ่ใกล้บ่ไกลอยู่นี่แหละอ่าบ้านลงนาคำเนาะเขตขึ้นกับบ้านดงนาคำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะคอนไกสอนพรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะอ่ากายไปกายมา ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีท่านใดเนาะอยากให้มาเยี่ยมมายามมามอบสิ่งของใดๆก็ ยินดีคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมของเราเนาะ อ่าพอสิได้ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยพอสิได้ทำได้เฮียนก็บ่ได้เฮียน เป็นเวรเป็นกรรมอย่างนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อ คาดสิได้ที่ก็บ่ได้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ก็คือดังที่บ่จันบอกนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสาเหตุที่บ่จันบ่ได้พาน้องเพิ่นไปนี่ คือบ่จันนี่เป็นห่วงความปลอดภัย อ่าเพราะว่าทางเมเพิ่นทางนั้นน่ะก็ อ่าบ่รับประกันเนาะความปลอดภัยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่กล้าเสี่ยง นำตัวเพิ่นไปเนาะ ก็รู้สึกว่า มาแจ้งเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นนี่ใดเด้มิดจีดีอยู่ โมเมนต์อพยพกันพากันหนีแล้วบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโมเมนต์ให้ทีมงานของพวกเขา แล้วบ่เนาะพี่น้องเอ้ยยันว่ามาตัวมาอย่างลาวเนาะ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยผู้เห็นแต่หลังแค่แม่มคือเก่าพี่น้องเอ้ย เขาเบิ่งเขาส้มครับอาจารย์อีกเนาะพี่น้องเนาะไป อ่าโธ่ผู้พี่น้องเอ้ย โมเมนต์เราไปหาอยู่หากินหรือว่าอพยพเมื่อบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นน่ะบ่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ายัน ผิดหวังกับ อ่าทีมงานของพวกเฮาน่ะบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> ยันคองคอยถ่าบ่มาหาน้องเพิ่นหลายมื้อเลยเครียดกันแล้วบ่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็บ่มีเบอร์เพิ่นว่าสิโทรบอกก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ให้ทางแม่ ใจดีที่เพิ่นนำไปอยู่พุ่นแหละให้โทรบอกว่าซั่นพี่น้องเอ้ยจักเพิ่นโทรบ่โทรเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้นำเพิ่นพี่น้องเอ้ยผู้ ทางนี้ก็นั่งค้ำค้างอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสิย่างไปก็บ่ย่าง
ฟังเสียงอันน่ะเรานะปกติถ้าว่า
ถ้าเราอยู่ในเสียงมาก่อนโลดเนาะ
เสียงว่าว่าอยู่เนาะมื้อนี้เงียบพี่น้องเอ้ย
เงียบแบบผิดปกติ
บ่ฮู้ว่าสิอยู่หรือบ่ โดยสบายดีพี่น้องเอ้ย
เห็นแต่หลังคา <laughs> สบายดีเพราะว่าทางอาจารย์ก็ตั้งมุกตั้งใจพี่น้องเอ้ย สิมาฝากให้เราทำบุญเนาะ อ่าเพราะว่าซื้อหมากไม้พี่พี่น้องเอ้ยจัดหมากไม้เต็มสุดเลย หมากองุ่นหมาก อ่าแอปเปิ้ลแล้วก็ข้าวต้มขนมนุ่มเนยนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่า เราก็ถือศาสนาพุทธเนาะพี่น้องเนาะอ่าคือสิลงใส่บาตรหยาดน้ำคือกันนั่นแหละว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่าย่านเราบ่มีเงินซื้อหมากไม้หมากตอก อืมโดยบ่บุญไปเนาะพาไปน้ำกันเนี่ยย่านอ่าอาจอเราและพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะ ก็ตั้งมุกตั้งใจว่าสิเอามาให้เราเตรียมไว้ลงใส่บาตรพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหยาดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่า เรานี่คือสิ อ่ามีกรรมเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคาดสิได้ ทั้งสองข้างสองข้าแหละบัดบ่ได้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าที่ทางหรือว่า อ่าความเป็นอยู่นั่นแหละเนาะบ่มีไผสามารถเอาเราขึ้นจากนี้ได้จักเทื่อพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเด้ เนาะเป็นเวรเป็นกรรมอีหยัง ใส่ไรว่าบุญ
ถึงว่าแล้วยัง
อ่าลุกล้ำเขตที่ห่วงห้ามเราได้หั่นเนาะ อยู่อยู่บ่เนาะเอิ้นเบิ่งอยู่หั่น
มีแต่อาจอ
โอ้เดือแต่น้องเตี้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะ ไปทางใดเด้เด้ เฮ้ย เห็นอยู่บ่
ฮัลโหล
สามอย อ้าวโตพี่น้องเฮ้ยลองรอยการเป็นอยู่ยังคือเก่าอยู่บ่
อยู่คือเก่า
โอ้เสื้อผ้าหน้าเพเรายังอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ ขอโทษขออภัยเด้อเอ้ยเพ็ญเด้อเนาะขอมาเบิ่งแน่ อ่า รถรางลูกเต้าเราก็บ่เห็นเนาะ
ข่อยย้านเรา
อ่าย่านเพิ่นเราบ่อยู่แล้วนี่พี่น้องเอ้ย
ลูกเรานี่ย้านเราอ่านำส่งไปอันน่ะ บ้านนอก
อ่าได้ยินเราบอกมื้อนั้นเนาะ
ตามที่เราเว้าก่อนหน้าไอ้ที่ว่าช่วงอ่า พาอันน้องเพิ่นมา
อื
จากหั้นนะ
ม
เพราะว่า อ่าทางแม่เพิ่นนี่เพิ่นบ่ได้อยากให้ไปอยู่แล้วเนาะ
แม่น
แล้วบัดนี้อ่า ที่ว่าบุญได้เว้าลงไปมื้อเช้าเนาะก็ อ่าบางคนก็ว่าให้มาอิหยังให้คำสัญญาจากแม่เพิ่น
แม่น
อันนี้ยิ่งแล้วเลยพี่น้องเอ้ย
ยิงแล้วเนาะตัวนี้
เพราะว่าทางแม่เพิ่นบ่ได้อยากให้ไปอยู่แล้วเนาะ
แม่น แล้วก็ เรานั่นสิเบิ่งลูกเรายากบัดนี้เนาะสิแม่นเราสิเอาเมื่อฝากอยู่นำญาติพี่น้องเพิ่นอยู่ผู้ใดบ้านนอกอันเราบอกเมื่อก่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น มาบอกแล้ว
อ่าอยู่พูนเนาะอยู่เชียงขวางบ่หลวงพระบางผู้ใด ได้ยินได้ยินทางพ่อลุงเพิ่นบอกมื้อน่ะเนาะ อ้ายพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะบาดนี้ บ่จันบ่เตรียมข้าวต้มขนมมาให้บักละลายนึง
เตี้ยเตี้ยเตี้ย
อ่า
เตี้ยเตี้ยเตี้ย
แต่ว่า ทางเอ้ยเพ็ญนี่น่ะสิอยู่อยู่อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่แต่ว่าแต่ว่าลูกเราบ่อยู่
อืม นี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเสื้อผ้าหน้าเพเราก็แบบว่าเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อย เนาะ อ่าพับใบจีบเอ่อคนสะอาดอยู่บ่เว้าง่ายๆพี่น้องเอ้ยเพ็ญเนาะบ่ได้สกปรกแต่อย่างใด อ่าแต่ว่าเสียแต่ว่าเราบ่มีรักมีแรง อ่าการเป็นอยู่ของเราเลยอ่าประมาณนี้เนาะ อืม เอ้ยเพ็ญอยู่แถวนี้บ่เนาะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหาหน่อไม้อยู่บ่จัก เนาะ อ่าเบิ่งก่อนโดยรวมก่อนพี่น้องเอ้ยสังเกตเบิ่งก่อนเนาะ อ่า มิดจีดีพี่น้องเอ้ย
เตี้ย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 
อ่าน่ะสิ้นลูกแล้วก็ตบไว้อยู่พี่น้องเอ้ย แซ่ใส่คุไว้อยู่
แต่ว่า อ่ากระเป๋าที่ว่าเพิ่นเตรียมไว้มื้อนั้นก็บ่เห็นเนาะ
อืม
รถถีบรถหยัง
โดย
ยันเพิ่นไปแล้ว
ไปแล้วแต่พี่น้องเอ้ยกระโปรงกระเป๋าที่เรา อ่าถุงบักจอยแก้วเนาะ
แม่น
ถุงหมอลำนะพี่น้องเอ้ยบ่เห็น โอ้อย่าว่ามีอันส่งลูก กลับ บ้านเกิดเมืองนอนได้จักอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ บ่เห็นหยังเลยบาดนี้ ตายตายตายหักแต่ว่าเสื้อผ้าหน้าเพแล้ว บางลงเนาะ อ่าเก็บซีเมนต์ส่วนลายเนี่ยเอาไปแล้วพี่น้องเอ้ย ยันยุกใหญ่น้องวาสนาน้องปูปลาเพิ่นไปแล้วบาทนี้ เฮ็ดจังใดเด้พี่น้องเอ้ย เอาไว้ให้เราบ่เนาะหรือว่าจังใดบ่บุญ
ฮะ ก็แล้วแต่เราสิ กล้ากินอยู่บ่
อืมเออเอาไว้บัดยันเราบ่กล้ากินอีกได้เนาะยัน จักไผจักยาเอามาให้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอ้าบ่เป็นหยังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้มื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวบ่จันสิแวะมาหา เนาะ อ่าเป็นห่วงน้องเพิ่นคือกันเด้นี่พี่น้องเอ้ยอยากฮู้อ่าการเป็นอยู่ของปูปลาหรือว่าวาสนานํกันเนาะ ตายตายพี่น้องเอ้ยมามิดจีดีเห็นแต่มาเตี้ยเนาะ <laughs> เออ ร่องรอย ห้อยตีนยังก็บ่ค่อยมีได้พี่น้องเอ้ย จะว่าไปเดี๋ยวคืนวานนี่ไปจักอันนี้เนาะ
การต่อสู้บ่
อืม
เอ้ยนี่มีห้อยอยู่ทางนี้
เออ ไปทางใดล่ะเชม้อยบาทนี่ อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะน้องเพิ่นสิคิดว่าเฮาตัวแล้วบาทนี่ <laughs> เอ่อเพราะว่าบ่ได้มาหาเราน้องเพิ่นเลยตั้งแต่มื้อมาแจ้ง แล้วก็ดีใจได้มื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าสิได้ไปร่ำไปเรียน น้องเพิ่นก็ น่าชื่นตาบาน แต่ว่าเงียบไปเลยว่าซั่น โอ้รู้สึกผิดแล้วทางบ่จันกันเนาะเพียงเนาะ เพราะว่ามาตัวน้องเพิ่น <laughs> เออ โดย อ่ะบ่เป็นหยังซะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อใน บ่จันสิมาหาทางเอื้อยเพ็ญใหม่เนาะมื้อนี้ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยบุกกระต๊อบน้อยเรา เนาะ <laughs> บ่มีคนอยู่ มิดจีดีพี่น้องอ่าบางเป่าไปเลย เห็นได้เสือประบุญบาดนี้
เมื่อแล้ว
กลับเนาะเฮาเนาะ
โอ้ชุดเรามาซักไว้นี่เลยบ่
ป้าอันนี้มุงมุงแล้วซักเสื้อผ้าได้พี่น้องเอ้ยนี่ เอ่อส่งเสื้อเอ้ยเพ็ญเพิ่นได้นี่เนาะ
ซักแล้วก็ตากไว้นี่เลย
อื
คักกะลี
ม บ่มีเบอร์แล้วก็บ่มีการติดต่อลาวซ้ำพี่น้องเอ้ย
นี่ได้เสียมแล้วหาหน่อไม้มื้อเช้านี่
โอ
ยังให้ม่ๆอยู่
ทิ้งร่องรอยไว้อยู่
ถิ่มมาอยู่แต่ว่าบ่เห็นแต่ล้อ
เออล้อก็บ่เห็นได้
จักว่าเราเอาไปขายส่งอันน่ะลูกเราจ้ะ
อ้าวสาว
เพราะว่าเราเว้าว่าสิขายแล้วตอนนั้น
เนาะเราว่าสิขายล้อได้มื้อมื้อก่อนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ว่า
บ่ค่อยว่าย่านแล้วเข้าไปในเมืองในหยังไปจักไปซื้อหมากไม้หมากตอกไปจัก
ถึงว่า
แต่ว่าเสื้อผ้านั้นน้อยเนาะ
น้อย
แต่เก่าหลายกว่านี้พี่น้องเอ้ย ย่านข่อยว่าย่านเราเอาอพยพลูกเราไปทางอื่นแล้วเนาะ อืม เป็นจังไดบาดนี้ซะพี่น้องเอ้ย อ่าก็คือ ที่บ่าวจันบอกเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเคสนี้ก็ อ่าบ่ได้ปะบ่ได้ถิ่มบ่ได้ มาหลอกมาลวงน้องเพิ่นแต่อย่างใดเนาะ อ่าทางพวกเฮาก็เฮ็ดเต็มที่แล้วพี่น้องเอ้ยเพื่อความปลอดภัยเนาะของน้องเพิ่นทั้งสองฝั่งสองฝ่ายนั่นแหละว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่ากะ อ่าชีวิตคนเนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้าให้ทีมงานพวกเฮาหรือว่าทางบ่จันนี่ รับผิดชอบ ความปลอดภัยของน้องเพิ่นก็โอ้ยบ่ไหวเด้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่นำเพิ่นตลอดเนาะ <laughs> จักเพิ่นสิไปไสมาไสหรือว่าจักสิเป็นจังใดแต่ละมื้อเนาะ อ่าก็เลยบ่ตัดสินใจบ่พาเพิ่นไปพี่น้องเอ้ย อ่าเรื่องมันสิเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะไขข้อข้องใจหลายคู่หลายคน
มันก็มี อ่า เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะ
แม่น
บางอ่าแต่ว่าส่วนหลายเพิ่นก็เข้าใจทางทีมงานเราอยู่นะ
โดย
อ่าว่าทำถูกแล้วเนาะที่เราบ่พาไปถ้าว่า
แม่น <laughs>
เป็นเรื่องเป็นราวมา อ่ามันสิยุ่งยากเรา
โดย
เราก็บ่บ่มี อ่าความสามารถจะไปรับผิดชอบชีวิตเพิ่นได้เนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ยเฮาแค่เป็นสะพานบุญตาม
ถ้าเพิ่นเกิดหยังขึ้นนะ แม่น
คำ อ่า ชี้แนะของอ่าสะพานบุญเนาะอ่าของผู้ใจดีพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่าเพิ่นให้อันซอยเดือจังซั่นจังซี่เฮาก็ไปเนาะ อ่ามื้อนั้นก็ทางแม่เพิ่นว่าให้นำพาเนาะ
แม่น
อ่านำพาน้องปูปลา อ่าไปส่งว่าซั่นอ่าทางเฮาก็ไปเนาะพี่น้องเนาะ
คือ ตอนนั้นทางแม่เพิ่นก็ยังบ่ได้ไตร่ตรองอ่าจุดนี้พร้อม
โดย
เนาะ บัดพออ่าอันนั้นเรา ทางแม่เพิ่นก็ไตร่ตรองเบิ่งทางบ่าวบุญก็ไตร่ตรองเบิ่งบัดนี้
อืม
ก็เลย
เพิ่นก็เลยแบบบ่บ่บ่ให้ไปก็ย่าว่าซั่นเนาะ
แม่นเพิ่นก็ว่า
ทางแม่เพิ่นก็ อ่าบ่ให้น้องเพิ่นไปแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่า อ่าน้องเพิ่นนั้นยังน้อยเนาะ อ่าเพราะว่านางแม่เพิ่นก็สิกลับต่างประเทศแล้ว
แม่น
เพิ่นก็ดูแลบ่ยันบ่ทั่วบ่ถึงยัน
ถ้าว่า
อ่าดูแลเพิ่นบ่ได้เนาะ
แม่นถ้าว่าคือเอื้อยเพ็ญเพิ่นไปนำน่ะมันก็อีกแบบหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นได้อยู่นำเด้สิเกิดหยังขึ้นก็เพิ่นอยู่นำเนาะ
แม่น อ่า แม่นแม่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เนาะไปนำกันเป็นครอบครัวนั่น
อืม
ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่านี่แยกพ่อแยกแม่อยู่เนาะ แยกลูกอยู่มันหมดเป็นอีกแบบหนึงเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
อ่า
คือ อ่าอันนี้คือพ่อแม่ยังเนาะแต่ว่าอันที่ว่าอยู่หั้นบางคนก็บ่มีพ่อแม่กำพร้าซี้นะ
แม่น
อันนั้นคือแบบเพิ่นเอามาอุปถัมภ์ซื่อๆแบบว่า
แม่นเด็กแม่นเด็กน้อยอนาถา
อนาถามันก็ต่างกันกับ
แบบกำพร้าอีดีนะพี่น้องเอ้ยอืม
แม่น มันก็เกิดหยังมาเพิ่นก็อ่า ไปรับผิดชอบ
อืม
อ่านั่นอยู่แล้วเนาะเพราะมันเป็นเด็กกำพร้าโดยตรงอะเนาะ
แม่น
คือนี่ทั้งพ่อกับแม่ก็ยังหั้นนะ
แม่นย่านอ่าลูกเพิ่นเป็นหยังมายันพ่อยันแม่เพิ่นพี่ได้เนาะเอาเรื่องว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> สิประมาณนี้เนาะ
โดย
ป้า อันนี้ได้สบายนี่พี่น้องเอ้ยก็สิได้ มื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละเนาะสิมาเยี่ยมให้ แต่ว่า ความสัมผัสความรู้สึกของบ่จันนี่น้องปูปลาเพิ่นนี่ น่าสิบ่ได้อยู่แล้วตามเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย เนาะ เพราะว่าเสื้อผ้าหน้าเพแล้วก็เก็บถือว่าเก็บไปหลายเนาะแล้วก็ อ่า รถรางน้องเพิ่นก็บ่เห็นล้อก็บ่มี อ่าพี่น้องเอ้ยสร้างเป็นแทบบาดนี่ <laughs> สิเฮ็ดหยังอะนะ
ฮะ ข่อยว่าสิเอาเมื่อใส่ทางเฮือนข่อยได้
ว้าวจะไปเฮ็ดก้นไปทีบได้
ขอนี่ว่าก้อนหนึ่งช่วยข่อยแหน่
อืมมันก็กิ้งรถข่อยมันก็มุ่นแล้ว
นี่บ่มุนนะก้อนหนึ่งนี่
<laughs> โอ้โต
อ๋อโต
หนักเด้บ่บุญเอ้ย เจ้าไปเฮ็ดได้น่ะของสงวนได้เลยฮะ
โอ้โต ไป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 
อืม โอ้โอ้โอ้ <laughs> โอ้ รถข่อยมันก็มุ่นแล้วเพื่อมาฮอดนี่
เอ้า
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ข่อยบ่ฮับแบบนี้
พี่คิวกลับมาน่ะ
โอ้ยยอมยอมยอม
โอ
ลาบ่อยู่ครับ
้
อ่าพี่น้องเอ้ย โอ้
จักสิเฮ็ดจังไดบาดนี้
ไปแล้วบ่
มาเห็นแต่น้องเตี้ยเพิ่นเฮาง่องง่องอยู่
เพิ่นเหลือแต่มา
นี่แต่มา
โอ้สวัสดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ช่วยข่อยแหน่
<laughs> ยังสิเอาขึ้นบ่นี่น่ะสิเอาดีบ่นี่
เอาคืนดีๆนะเอาดีเอาก้อนเดียว
ว่าดอกนี่
มันน้อยโพดนะ
น้อยพุ่นบ่
โอ้โหนะ
ไปไปเอา
มันใหญ่เกินรถข่อยมันก็เงืองล้อแล้ว
โอ้โอยอมซื้อ
เอาอีเดียว
ฮะ
โอ้ยบ่เอาเอาเดียวนี้แล้วพอ
เอาเอาเดียว
ได้เนาะ
อืม นี่
หนึ่งสองสาม
ป้า
ทิมหรือบ่น่ะ
ถิ่มรถนะ
ไป
เฮ็ดเจือกว่าน่ะ <laughs> เนาะ โอ้ยเศร้าจังพี่น้องเอ้ย โอ้โต
มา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 
อืม ได้ว่าเจ็บหลังเจ็บเอว ไปมาบ่เห็นเจ้าของเพิ่นมาลักเอา <laughs> สมบัติเรา
เรียบร้อย
เนาะ เออโดนรถแจ้งข้อหาลัก
ก้อนหิน
สมบัติเราหันห้วยพี่น้องเอ้ย เนาะ
อยู่แต่น้องเตี้ยบ่
แม่นบ่เห็นซับมิดจีดีมิดสมอยอยู่ร่องรอยการ เป็นอยู่กับบ่มีพี่น้องเอ้ย อ่าห้อยจูพื้นจูไฟเพิ่นก็น่าสิ
รถทงรถถีบกับบ่มีบ่
บ่เห็นหยังเลย น่าสิบ่อยู่นี่ประมาณ สองมื้อแล้วอาจารย์คิดว่าเนาะ เพราะว่าถ้าเราอยู่หั่นเราต้องจู้ไผเบิ่งกองไผเราเมื่อกี้นี่ก็เปียกเวลาฝนพระใส่ตั้งแต่วานนี่นะแต่เบิ่งเนาะ อืมหายไปใส่เด้บาดนี้พี่น้องเอ้ย ไปซะเนาะครับสาวเฮากะ ไปทางอื่นต่อพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิไปพบไปพ่อทางอื่นพุ่นแหละสิเอาให้เพิ่นเนาะ เมื่อมามื้อหน้าก่อนจึงเอามาเยี่ยมมายามเราใหม่พี่น้องเอ้ย
เนาะ
โมเมนต์เราไปเตรียมหาคอเข้าอยู่วัดเพิ่นไปจักเนาะ
ขอกระต้มบ่
ขอข้าวต้มอยู่พอ เอาหยอกดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ออกไปบางเทื่อพ่อแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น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 ไปเนาะโอเคเดินทางออกก่อนพี่น้องเอ้ย
บ่แน่เด้เนาะ
ห่านแม่นไปจักห่าน
เอาเรามีรถจักรบ่
ยันวะพี่น้องเอ้ย คือมีเสียงรถเข้ามาได้บาดนี่ แม่นบ่โอ้บุญ
สมอยนี่
โอ้เนาะไปซะขึ้นรถเฮา <laughs> เอาไว้ซะนี่โอ้ยอุตส่าห์อันลักหมากไม้แม่น้องเชอเพิ่น มาฝากพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เออ อ๋อโตอยู่ห้วยอยู่นองไอ้ดีเนาะ ลงมาแต่ละเทื่อลืมสังเกตเบิ่งพี่น้องเลย ว้าว โอ้ยเนาะ
อึ๊บ
สงสารน้องปูปลาน้องวาสนาเด้พี่น้องเลย ขาด สิบ่ได้ก็บินไปขึ้นนกเจ้าเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ <laughs> วาสนาของเอื้อยเพ็ญหรือว่าน้องปูปลาเพิ่นสิ เบิดซำนี้บ่เนาะพี่น้องเนาะ
ไม่เจอแบตเบิดบ่
บ่มันเป็นหยังบ่ใหม่นี่บับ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 อยู่
บ่
โอ้ยไม่เบ็ดเบิดมาบุญเลย
แบตแบต
ฮะ
นี่ออกเสียงข้างเสียง
เบ็ดเบิด
บ่แม่นบ่แม่นแบบเบิด
ยังสั่ง
มันเป็นไอ้
ใครสิบ่รอดแล้วบ่
อันนี้มันก้นมันบ่แน่น
เสียบคะแนนบ่
โอ้ยสัตว์พี่น้องเลย ไปสัตว์พี่น้องเลยรุ่นกันต่อเนาะมื้อหน้าผู้ใดสิพาพี่พ่อน้องมาเยี่ยมมายามรับใหม่ มื้อนี้ขอไปก่อนพี่น้องเลยเนาะพบพ้อกัน กับอาจารย์ใหม่อีกคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้อาจารย์ว่าบุญ บุญซองบุญพี่น้องจักสิเอิ้นบุญนี่ใดเนาะบอกให้นี่เด้อพี่น้องเอ้ย จักสิเอิ้นชื่อนี่ใดบ่ให้ดงกันนี่อ่าซองบุญเพิ่น
บุญวาด
บุญวาด
กับบุญแจ็ค
บุญแจ็คบุญวาดเนาะ
แม่นชื่อลูกอยู่
โอ้ ยลูกลูกว่าบุญแจ็ค บุญสารวัตรนี่บุญแจ็คเด้อพี่น้องเด้อ
แจ็คบ่
บุญ บุญบ้านป้านี่
บุญวาด
บุญวาด เนาะโอ้คืออยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อ่าชื่อไว้ชื่อไว้วันนี้บุญวาดบุญแจ็ค สั้นเออเอิ้นบุญผู้นึงงอกว่าบัดซองเนาะ ยากลำบากอยู่
อืม
แม่นบ่เอ้ยเพิ่นนั่นเออพี่น้อง
บ่แม่นเพิ่นว่าเผาอ้อยเพิ่นเอ้ยเผามัน
เออ อ่ะไปแล้วสวัสดีพี่น้องเนาะ
อึ๊บ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย สบายดี
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อ
ไปไปโอ้
โอ้โห
โอ้โอ้
เออ
ฮู้ฮู้